ว่าไงเทียน นัดฉันมาทานข้าว แต่ทิ้งให้ฉันอยู่กับน้องสาวแกเนี่ยนะ
ฉันขอโทษ แต่จริงๆฉันก็มีเรื่องงานที่จะคุยกับแก แล้วก็อยากเลี้ยงวันเกิดให้น้องด้วย แต่ มันก็ดันเกิดเรื่องขึ้นก่อนอะ
แล้วไง ได้ข่าวว่าแฟนแกถูกขโมยเงินเหรอ ใช่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ปะ
เปล่า ก็แค่พรีเซนเตอร์หนีขึ้นรถ
ผู้ช่วยแกอะไอ้กันทีไง
แฟนฉันมันก็เลยตกใจ แต่ตอนนี้ก็ เคลียร์กันหมดแล้วล่ะ
แล้วแกจะกลับมายัง
ฉัน กลับไม่ได้อ่ะ พอดีแอนดี้มันสร้างเรื่องไว้ ให้กันทีมาช่วยดูแลจนกว่าจะจบโปรเจกต์ ไม่งั้นสัญญามันก็จะตุย
ฉันก็เลย ว่าจะโทรมาขอโทษแกอะ
เรื่องงานอะ ทีจะตัดสินใจยังไงเอาตามนั้นเลย ส่วนเรื่อง
เรื่องน้องฉัน
ฉันฝากแก ไปส่งเพลที่บ้านได้ไหม
ไม่ต้องห่วงนะคะพี่เทียน เพจะไม่ปล่อยให้พี่เอิญหลุดมือไปแน่นอนเลยค่ะ
โอเค เดี๋ยวฉันไปส่งเอง วันนี้ไม่ได้มีธุระต่อที่ไหน
เย่ขอบคุณค่ะพี่เอิญ บ๊ายบายนะคะพี่เทียน
เทียนไม่รู้ว่า เทียนทำผิดหรือถูกอะ ที่ ปล่อยให้เขาอยู่กันตามลำพัง
บนโลกเนี้ย ไม่มีอะไรบังเอิญหรอกนะเทียน อะไรจะเกิด ก็ต้องเกิด
หนูอยู่ที่นี่เหรอคะ
ใช่ค่ะ วังอุสนกร บ้านของคุณปู่เพเอง พี่เอิญเข้าไปนั่งข้างในบ้านเพก่อนไหมคะพอดีว่าเพอยากให้พี่เอิญเจอใครบางคน เป็นคนที่ พิเศษมากๆเลยค่ะสำหรับเพ
วันนี้พี่คงไม่สะดวกค่ะ ขอตัวกลับก่อนนะคะ พี่เพิ่งนึกขึ้นได้ค่ะว่ามีงานค้าง ยังไงก็สุขสันต์วันเกิดนะคะ
อ๋อ ลืมไปเลยค่ะว่าพี่เอิญเป็นเพื่อนของพี่เทียน ต้องบ้างานเหมือนกันแน่ๆเลย <laughs> งั้นเอาไว้เจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างในวันนี้เลยค่ะเป็นวันเกิดที่ดีที่สุดเลยสำหรับเพลขอบคุณนะคะ
ค่ะ
อ้าวคุณเอิญมาแล้วเหรอคะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่มีค่ะ ป้ายังทำความสะอาดห้องท่านย่าไม่เสร็จอีกเหรอคะ
เสร็จแล้วค่ะ ป้าแค่มาเช็คความเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ มาขอพรท่านหญิงนะคะ
ขอพร แบบที่ขอตามศาลเจ้าเหรอคะ
เปล่าค่ะ ป้าน่ะมาขอพรท่านหญิงให้คุ้มครองลูกหลาน แล้วก็ไม่อยากให้คุณเอิญนะคะ นอนร้องไห้ละเมอเหมือนทุกครั้งอีกแล้วค่ะ
คุณเอิญเป็นอีกแล้วค่ะ ช่วงนี้เป็นหนักเลยค่ะ แจงก็เลยไม่กล้าปลุกค่ะ
เอิญ เอิญ
เอิญ
เอิญ
เอายังไงดีคะคุณ ยายเอิญดูทรมาน ดิฉันสงสารลูกค่ะ
ใกล้ถึงวันสิ้นชีวิตตักใสของท่านหญิงอาทีไรนะ ยายเอิญเป็นหนักทุกทีเลยอ่ะ
ดิฉันไม่สนคำสาปแช่งของพวกวังอุสนกร ดิฉัน แค่เป็นห่วงลูก หากยายเอิญโตขึ้นมา และยังมีอาการแบบนี้ ใครหน้าไหนอยากจะแต่งงานด้วยคะ ดิฉัน จะหาทุกทาง เพื่อรักษายายเอิญให้หายจากอาการบ้าๆแบบนี้ ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหน
ดิ้นรนหาวิธีรักษาจนพบครูบาท่าน จึงทราบว่าอาการของคุณเอิญเนี่ยค่ะคือการระลึกชาติในรูปแบบของความฝัน
ถ้าเรื่องที่เกิดขึ้นกับเอิญคือการระลึกชาติ เรื่องที่เราบาดหมางกับวังอุศนกร คงจบลงในไม่ช้าค่ะ
ทำไมคะคนวังนั้นทำไมคะ
เขาไม่ได้ทำอะไรหรอกค่ะป้า แต่วันนี้ เอิญพบกับคนที่หน้าเหมือนท่านย่า และที่สำคัญ เขาเป็นทายาทของวังอุศนกร
ท่านทวดคะ วันนี้ เพลไปเจอคนคนหนึ่งมาด้วยค่ะ ท่านทวดต้องไม่เชื่อแน่ๆว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ให้เดาสิคะว่าเกิดอะไรขึ้น คือว่า วันนี้พี่เทียนรับเพไปกินข้าวค่ะแล้วก็บอกว่าจะพาคนคนหนึ่งมาเซอร์ไพรส์เพ แล้วพอเพได้เจอกับคนคนนั้น มัน Amazing มากเลยค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเขาคนนั้น หน้าคล้ายท่านทวดมาก มากๆเลยค่ะ จะบอกว่าคล้ายก็ไม่เชิงนะคะ ถ้าบอกว่าเป็นคนคนเดียวกันก็ยังเชื่อเลยค่ะเพราะหน้าเหมือนกันมาก แล้ว เพก็ ร้องไห้ต่อหน้าเขาด้วยค่ะ แต่ว่าไม่ได้ร้องไห้เพราะว่าเขาเหมือนท่านทวดนะคะ คือเพอะ มีความรู้สึกว่า เหมือน เพได้เจอใครบางคน ที่รอมาแสนนาน แล้วก็เพราะว่าพี่เขาและท่านทวด หน้าสวยผ่องเหมือนพระจันทร์เหมือนกัน วันนี้เพลเลยอยากจะทำบุหลันดันเมฆที่เป็นของโปรดของท่านทวดมาถวายด้วยค่ะ พระจันทร์จะได้ลอยเด่น อยู่กลางเมฆาไงคะ งั้นเพลขอตัวไปทำก่อนนะคะ แล้วจะมาถวายนะคะไปก่อนค่ะ ลาละค่ะ
ที่นี่ ฉันทำอะไรผิดไปหรือเปล่าเนี่ย ถึงปล่อยให้ เพลคบเพื่อน นอกจากเทียนกับมิลิน
คุณชายคะ คุณเพลโตแล้วนะคะ มีความคิดเป็นของตัวเองแล้วค่ะ เราสองคน ไม่ได้อยู่กับคุณเพลช่วยชีวิตนะคะ
ก็จริงของเธอนะ เพลจะต้องยืนได้ด้วยลำแข้งของตัวเอง เวลาเราจากไปแล้ว เธอจะได้มีเพื่อน มีพี่มีน้อง คอยดูแลกันและกัน ธัญญาค่ะ ช่วยดูแลยายเพลด้วยนะคะ อย่าให้ความเกลียดชัง มาทำร้ายลูกหลานเลยนะคะ
พี่เทียน วันนี้ ลินขอบคุณมากๆเลยนะคะ ถ้าไม่ได้พี่เทียนวันนี้ ลินตายแน่
แต่คราวหลังอ่ะ จะทำอะไรก็ต้องดูให้ดีก่อนโวยวายรู้ไหม พิมเป็นห่วงนะคะ
ก็พี่เทียนอะชอบทำให้ลินเคยตัว มีปัญหาอะไรพี่เทียนก็แก้ให้ลินตลอดเลย
แต่ก็ มีอย่างหนึ่งนะ ที่เทียนไม่ได้แก้ แต่ลินแก้แทนได้
มีแฟนน่ารัก น่าห่วงแบบเนี้ย ไม่ให้แก้ได้ยังไงอะคะ พี่เทียนแล้ววันนี้น้องเพเจอกับคุณเอิญเป็นไงบ้างคะ
แล้วเทียนจะไปรู้ได้ยังไงล่ะ ก็โดนลินเรียกให้ออกมาช่วยเรื่องเงิน10 ล้านอะไรเนี่ย
พี่เทียนแล้วพี่เทียนจะไม่เดือดร้อนใช่ไหมคะ ถ้าคุณปู่รู้เรื่องอะ
ขอแค่เพมีความสุข พี่ก็พร้อมยอมแลกทุกอย่าง
ลินก็หวังแบบนั้นแหละค่ะ แต่ลินแค่กลัวว่า น้องจะมีความทุกข์ มากกว่าความสุขนี่สิ